เออแม่ไม่อยู่ผมจะแอบแต่งหน้าเล่น
เออสมมติอ่ะสมมติว่าบุญรอดล็อกประตู
แล้วก็เคาะรอดรอด
เสียงไหนใช้เสียงไหนเสียงไหน
ไม่เปิดไอ้บุญรอดปักเตะเลยไหนโอ้ยไม่น่าเป็นแบบนี้รอดเครื่องสำอางแม่มาแต่งหน้าด้วยเหรอเผื่อวันหนึ่งบุญรอดไปมีครอบครัวของตัวเอง
จริงเหรอ เออ
อีกหน่อยบุญรอดก็จะเป็นแม่ศรีเรือน
อ่ามีครอบครัวมีสเปคลูกเขยไหมอ่ะป้าอยากมีสเปคลูกเขยแบบไหนไหม
ทำอาหาร
Poocao Channel สวัสดีค่ะวันนี้พบกับรายการตีท้ายทอย
สวัสดีค่ะ นี่ทาง บ้าบ้า
เอาก่อนเลย
วันนี้นะคะทุกคนเราจะพามากลับบ้านเก่าเป็นบ้านที่บุญรอดอยู่ตอนสมัยเด็ก
มัธยมผมมัธยม
เอ่อ มีตำนานทุกซอกทุกมุมไปกันเลยครับ อันนี้เข้าได้เลยไหมคะ
เชิญเชิญ แป๊บนึงแม่เปิดประตูให้นะ
เออ
เดี๋ยว
เอาไปเรื่องของเรา
เชิญค่ะ
ได้ข่าวว่ามีคนเคยปีนแล้วเข้าไปจุ๊บของบ้านเธอแล้วใช่ไหม
เออใช่ตรงนี้เป็นที่จอดรถกับที่ไว้รองเท้าแล้ว
เออ
เออ
ขโมยมันปีนรั้วเข้ามานะยกจักรยานข้ามรั้วไป
เออ
แล้วมันก็เอาถุงเป้ใหญ่มาใส่กล่องรองเท้าแม่ไปพีคกว่านั้นกุญแจบ้านอยู่ในกล่องรองเท้าคุณแม่รัตดาเอาซ่อนไว้ในกล่องรองเท้าต้องเปลี่ยนกุญแจบ้านใหม่ทั้งชุด
หมดเลย
เออไม่หรอกเพราะว่าแล้วรั้วเนี่ยคือเลิศนะเพราะว่าเนี่ยอำนวยความสะดวกโจรยิ่งกว่าเพราะอ่ะก้าวที่
เออ เออ
เหยียบ
หนึ่งก็คือตรงนี้แล้วก้าวที่สอง
เลย
โจร
คือตรงนี้ปุ๊บ
กูเคยเป็นเหรอ
หรือว่าจริงๆแล้ว
กูเอง
ไม่ไม่เราเข้าไปในบ้านกันดีกว่าคุณแม่พาไปเร็วรายการตี
ไปเลยอ่ะ
อ่ะเชิญค่ะเชิญเชิญ
ท้ายทอย จริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่ช่อง Poocao Channel ด้วยซ้ำเป็นช่องลัดดา Channel เธอเพราะทุกวันนี้ฉันจะโดนฮุบกิจการแล้ว
เออ
เชิญเชิญเลยค่ะ
ไปได้เหรอทุกคน
อ้าวอีกแล้วเหรอ
ไปเลยครับ
อ้าว
เอา
ด้วย
และนี่ก็คือ
เออบ้านบ้านอีกมุมหนึ่งเพราะว่าแบบตอนปีหนึ่งมันเริ่มแบบหาพริกแล้วต้องใส่เฟือก
มุมตำนาน ตำนาน
เหตุผลที่ขาพลิกเพราะ
ไปดูผู้ชายที่สระว่ายน้ำเอออันนี้ก็คืออย่างที่แฟนๆเคยรู้กันมาในคลิปกันก่อนแล้วคือห้องบุญรอดอยู่ข้างบนใช่ปะ
รุ่นพี่และเพื่อนทำเป็นผู้ชาย เออ เออขึ้นไม่ได้
สามเดือนแล้วสมมติคืออยู่อย่างนี้เลยเหรอสามเดือน
เออ
กลางคืนเนี่ยหรือจะอาบน้ำต้องไปอาบข้างบนนะเพราะว่าห้องน้ำข้างบนมันสะดวกกว่า
เออ
แล้วคือยังไงอะ
เพราะเราจะทีหลังแม่ไงเพราะว่า
ภาระป่ะ
คือคือบุญรอดน่ะให้ป้าอุ้มอ่ะไม่ถูกใจพี่กิ๊กอุ้มก็ไม่ถูกใจโลก
เออ อืม ก็คือเปลี่ยนจากห้องนอนข้างบนมานอนตรงนี้สามเดือนคือตรงนี้มันเป็นโซนศาลายานครปฐมก่อนเดบิวต์ปัญญาแม่อยู่บ้านนี้กี่นาน
เออเลย
อยู่นี่ปีสี่เจ็ดก่อนหน้านั้นอยู่บ้านยายบุญรอดที่จรัญ
เอางี้แล้วทำไมถึงย้ายไปปัญญา
ก็คือบุญรอดมันเรียนจบแล้วใช่ไหมก็ไม่มีอาชีพใช่ป่ะแล้วแม่มีบ้านอยู่ตรงนั้น
เพื่อที่จะไปเป็นเดบิวต์ปัญญา
จะเปิดร้านอ่า
ใช
คาเฟ่เป็นร้านกา
่
คือ
แฟเพื่อให้บุญรอดได้เป็นเจ้าของร้านกาแฟอันนั้นอันนี้คือตอนบุญรอดเกิดบ้านอยู่จรัญเลยเหรอ
เออ เออจรัญ
จรานประมาณยี่สิบคน
ครอบครัวใหญ่อ่ะ
แล้วคือตอนนั้นนางเกิดมานางก็ป่วยเลย
ป่วยเลยใช่
แล้วก็คือทุกคนก็เลย
ช่วยกันดูแลบุญรอดแล้วครอบครัวใหญ่อ่ะแล้วก็แม่ก็แบบไม่ได้มีประกอบอาชีพดูแลบุญรอดเป็น
ยี่สิบคน
อ่า
หลัก ป้าก็ทำงานคนเดียว
อืม
อืม
เวลาเรามีครอบครัวมีลูกแล้วเนี่ยเราก็ต้องการที่จะแยกตัวไปเป็นครอบครัวตัวเองปักกัดตีนถีบกัน
ตอนนั้นบุญรอดนางแข็งแรงเบอร์ไหนแล้วอะตอน
ยัง
อุ้ย
ออกมา
ยังแบบ
ตบทีนึงขี้ไหลออกมาเลอะกางเกงในทุกรอบ
ทุกนี้เป็นอยู่
เอายังเป็นอยู่
ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วกูว่าไม่น่าจะใช่แล้ว
มาอยู่ที่นี่ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็นจุดเริ่มต้นของแต๋วแตก
อ๋อแต่แต่
มีตำนานข้างบนเดี๋ยวพาไป
ไม่ใช่แต่
คือตอนที่ย้ายออกมาจากบ้านใหญ่บ้านยายบุญรอดอ่ะเป็นครอบครัวละสี่คนพ่อแม่ลูกตอนนั้นป้าก็ทำงานคนเดียวแม่ก็แอบกังวลอยู่ว่าถ้าย้ายไปอยู่จริงๆเนี่ยมันจะมีค่าใช้จ่ายที่บุญรอดรักษายังไม่ได้หายขาด
อืม อืมเพราะว่าตอนที่อยู่ครอบครัวใหญ่มาก็คือแบบอ่ะยังหยิบยืม support ได้
มีคนช่วย support เออ support กันได้
อืม
ถ้าเป็นทุกวันนี้นะคะป้าแม่และบุญรอดก็คือจะสบายใจและกังวลเวอร์เพราะมีประกันตัวหนึ่งนะคะมาแนะนำด้วยรวมถึงเพื่อนๆด้วยนะนั่นก็คือประกันที่มีชื่อว่าพรูโรคร้ายซูเปอร์คุ้มจาก Prudential ค่ะ
เออปังมาก
ซึ่งประกันตัวนี้นะคะความเลิศก็คือคุ้มครองทุกช่วงวัยเลยถึง หกสิบสาม โรคร้ายแรงนะคะแล้วก็คุ้มครองตั้งแต่ตรวจพบระยะเริ่มแรกถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนเลยคุ้มครองรวมสูงสุดถึง
อ่า
หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของทุนประกันภัยเลย
อ่าเลิศเลิศจริง
เขาแบบว่าโอบรับแล้วก็คุ้มครองในถึงโรคร้ายด้วย
ทีนี้แม่ก็อยากจะแนะนำว่าคนที่ยังไม่ได้เป็นน่ะก็อย่าประมาทตัวเอง
เลิศ
ใช่ไม่ใช่
เออ
ใช่
เรื่องไกลตัวแล้วเธอ
ใช่ต้องทำไว้เลย
ควรมีไว้
ใช่
เดี๋ยวนี้ประกันอ่ะเขาขยายความคุ้มครองมากขึ้นด้วยนะ
อืม
แล้วเขาจะพิจารณาว่าถ้าเราเคยเป็นโรคนั้นนะหรือเรามีความเสี่ยงมากขึ้นอ่ะเขาจะพิจารณาเป็นเคส
อืม
by เคสไปเลยเออ
อ่าเป็นกรณีไป
ใช่
ลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมกันได้เลยแต่
ได้เลย
Prudential คืออันดับหนึ่งในหัวใจนี่
จริงนี่คือบังละเลิฟมาก
เออดูจากได้ข่าวว่าแถวนี้มีสายสะพายด้วย
อ่ะไม่อยากอวดเลยไม่อวดเลยไม่อวดเลย
แต่ลุกยิ่งปากงงมาก
ดาววอง
ตำนานมีเพชรฟ้าตาหวาน
<laughs> แม่รู้ปะเนี่ยมันเป็นประกวดอะไรมา
รู้
มึงไม่ความเป็นที่แบบ
แม่พาไปดิ
อันนี้มันมี
โอ้เกลียดหน้ามันนะ
หนึ่งอันนี้มัน
<laughs> แล้วลุก
ไม่
แต่งหน้าลุกนี้
คือจะบอกว่าแม่เพลงอีแก้วปิ้งไก่
คือพระไฟฟ้าดาวองคือยายเนี่ยเขาเรียนพิเศษที่ดาวอง
เล่นเดาใครจะมีการจะบอกว่าคือหนุ่มบ๊อบสาวบ๊อบมีไฟฟ้ามีกาแล็กซี่
เออซึ่งมิตรไฟฟ้าเป็น character ยังไงมงนี้
เออตลก
ไม่เห็นตลกเลยนี่คือขายสวยชัดๆ
เออ เออตลก นั่นแหละ
generation ใกล้เคียงเราจะรู้จักบุญรอดจากการเป็นมิตรไฟฟ้าดาวองคือนางอะ
มีไฟฟ้าดาว
born to be นะเกิดเป็นดาราตั้งแต่เด็กตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ
แต่ ใจนางรัก
ฉันต้องมีตำแหน่งนะ
ก่อนที่จะแต่งหน้าลุคเนี้ยได้ข่าวว่าเธอมีการเดบิวต์
ฝึกที่บ้านก่อน
ก็มีการซ้อมหมด
ซ้อมที่บ้าน
มีการซ้อมแล้วโป๊ะแม่มาเห็น
ซ้อมหนึ่งมาสอง
<laughs> ซ้อมแต่งหน้าตั้งแต่มสองเหรอ
ซ้อมไปดู
คือพาไปดูดูสถานที่เกิด
เออ
มุมตำนาน
เหตุ
เอาไปดูตำนานเลย
ป่าป่าป่า
ได้เลยทุกคนขึ้นไปชั้นสองกัน
ป่า มีสามมีอยู่สี่ห้องข้างบนอ่ะห้องน้ำห้องนอน
ห้องแรกก่อน
อันนี้ห้องนอนบุญรอดเก่าค่ะ
ไม่มี อ่าไม่มีอะไรแล้วแม่ขนไปบ้านนู้นแล้วก็มีนิดหน่อย
อ่า
เห็นไหมว่าจะมีหนังสือมีความรู้
เตียงก็
ห้องนี้นางเคยซ่อนของแต่งหญิงไหม
เยอะแยะทุกซอกทุกมุมตอนแต่งหญิงอะไปแต่งในห้องน้ำแม่
ว้ายถ้าใครติดตามช่องเรามาแรกๆจะรู้
ของมัน
เออ
ว่าบุญรอดมีตำนานตำนานแม่เคาะประตู
อืม
เออ
ว่าแม่เนี่ยเห็นลูกในร่างแดรกครั้งแรก
อุ้ยตกใจแต่
เออ
เออ
ว่าตอนหลังก็ยอมรับเพราะว่ามันไม่ได้อะความเป็นจริงเนาะ
เออ
เออเดบิวต์
ความเป็นจริงไม่ได้
ไม่ได้ไม่อ่ะไปห้องที่สอง
ไปห้องต่อไปห้องนี้มีตำนานของคน
อ่าโอเคค่ะโอเคค่ะทุกคนปิดราคากลับเลยค่ะแม่
เดี๋ยวแม่
เอาเอา
ไม่ใช่ห้องไม่ใช่ห้องนี้
มันล็อก อ๋อนี่คือห้องนอนใหญ่
ใช่ห้องใหญ่
ห้องใหญ่
ที่นอนกันทั้งบ้านใช่ไหมคะ
ใช
ใช่
อ่บอุ่นนะ
โอ้ยก็นอนคุยกันนอนดูทีวีเมื่อก่อนมีทีวีตรงนี้ด้วย
ได้ได้
แต่ห้องน้ำจุดเกิดเหตุคือห้องนี้เหรอแม่
ห้องนี้นะ
ใช่ห้องนี้โอ้
ตำนานบุญรอดเปิดประตู เล่าเหตุการณ์ในวันนั้นก่อน
เออในวันนั้นอ่ะกูอยู่บ้านคนเดียว
เออ
แม่เอาไปซื้อของกับบ้านตลาดด้วยแหละเวลาแม่ไม่อยู่กูจะแอบแต่งหน้าเล่น
เอออันนี้คือจำลองการยืนแต่งหน้าเลย
เออจะลองอะไรแต่แต่แล้วเดี๋ยวมันรับบอมแล้วก็ไม่ได้ใจเลยสักพักนึงมีเสียงมาเคาะประตู รอดมันไม่ได้เลยมันไม่อื่น
มาถึงแล้วตะโกนเรียกบุญรอดแต่ข้างล่าง
ใช่
ใช่
แต่บุญรอดไม่ขาน
ไปขาเล่นไปไหนวะ
ไม่ได้คิดด้วยซ้ำว่าลูกจะมาแต่งแดรกขึ้นหน้าขึ้นผม
ไม่ได้คิด อ๋อ
สมมติอ่ะสมมติว่าบุญรอดล็อกประตู
แล้วก็เคาะรอดรอด
เสียงไหนใช้เสียงไหนเสียงไหน
ไม่เปิดไอ้บุญรอดปักเตะเลยเตะประตู
ไม่ บุญรอดบอกว่าบอกว่าขี้อยู่
<laughs> ขี้อยู่
แล้วลูกบอกว่าขี้แม่ไม่เชื่อหรอ
แม่ไม่เชื่อหรอกมันต้องขี้บนข้างล่างก็มีห้องน้ำ
เออ
นี่มันคือเขาเรียกว่านักสืบ
ไอ้รอดไปใช้ห้องน้ำนู้น
คือจะล้างหน้าก็ไม่ทำเพราะว่าเพราะมันแน่นมาก
เออ คือสมมติแม่เปิดมาปุ๊บ
เปิด
เปิดบุญรอดเปิดปุ๊บ
ไหนโอ้ยทำไมหน้าเป็นแบบนี้รอดเครื่องสำอางแม่มาแต่งหน้าด้วยเหรอ
จริงเหรอ ตกใจหนึ่งลูกเป็นกระเทยสองแต่งไม่สวย
แต่งแบบงิ้วเลยอ่ะ ขนตาเอ่ยแก้มนะโอ้โห
เออ
เลยเหรอ
ปากแดง
แล้วแล้วเธอพูดว่าอะไร
แต่งเล่น
ไม่เล่นแล้วมั้ง
เป็นแล้วมั้งเออ
ๆแล้วกูอ่ะเรียนโขนมาใช่ไหมแล้วกูอ่ะติดการแต่งหน้าแบบลำไทย
มาจนถึงทุกวันนี้ด้วย
เออ
ไม่ได้
แม่ก็ตกใจนิดหน่อยแต่ไม่ได้ซีเรียสนะ
อืม เออไม่ว่านางจะเป็นอะไรอะสุดท้ายแบบทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมาแล้วว่ามันก็
เออ
ไปความสุขของเขา
เออ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นอะล้วนมีความสุข ถ้าเราทำให้มันสนุกอะความสุขมันก็จะเกิด
อืม
ใช
ขึ้นเองก็เหมือน่ที่มันเกิดขึ้นอยู่ทุกวันนี้
ใช่
ใช่
พี่บุญรอดมีตำนานแต่งหญิงอะไรอีกไหมในบ้านหลังนี้
มันมันเป็นอย่างนี้ เธอต้องเป็นอย่างนี้เยอะมาก
แล้วทำไมของหนูแม่ไปหยิบมาจากพื้นอ่ะ
เยอะแยะ
แม่ก็เก็บจากพื้นหมด
เยอะแยะ
แล้วทำไมของลูกตัวเองแม่หยิบจากต้นน่ะ
ไม่เก็บจากพื้นหมดเลย
คือเหมือนกัน
<laughs> โอเค อันนี้ก็เป็นโซนข้างบ้านเป็นในสวน
ใช
ป่กติบ้านหลังนี้ตอนนี้มีคนอยู่นะคะ
พี่กิ๊กอยู่ พี่กิ๊กพี่กิ๊กอยู่กับแฟนเขา
มีพี่กิ๊กอยู่กับแฟนกลายเป็นบ้านแบบเรือนหอพี่กิ๊กไปแล้ว
เออ
จ้า
อย่าหามาเอฟรองเท้ามาจุ๊บรองเท้านะคะบ้านตำรวจนะคะ
บ้านตำรวจนะ เออ
อันนี้คือใครปลูกแม่ปลูก
ช่วยกันเว้ยภูช่วยกัน
เนี่ยแม่เขาภูมิใจว่าต้นไม้เขาออกดอก
ก็ไม่ออกดอก
จะมาเอาโด
อุ้ยมันของจริงมากเลยนะแม่
หอมด้วย
เอาจริงมึง
อ๋อ
คือแม่จะมาบอกว่าบ้านนี้มันเป็นบ้านแห่งครอบครัว
เออ
คือก็ปลูกฝังบุญรอดไว้ว่าให้ทำงานบ้านเป็นทำนู่นทำนี่เป็นเผื่อวันหนึ่งบุญรอดไปมีครอบครัวของตัวเอง
อืม ไม่ว่าจะรู้ว่าลูกเป็น แอล จี บี ที ด้วยแล้วแบบไม่ไม่สบายด้วยอย่างเงี้ย ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการเลี้ยงดู
ไม่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะคือแม่ก็ช่วย support เขาโดยการดูแลเอาใจใส่เขาถ้าอยากได้อะไรอยากทำอะไรแม่ก็ดูแลเขาไปเพื่อให้ชีวิตเขามีความสุข
อืม
ไม่ใช่แค่
การใช้
เออ
แม่บาด้วยนะทุกคนใน
ชีวิต
เออ
ครอบครัว
ทุกแม่คนเดียว
ฉันด้วยไหม
เธอด้วย
ใช่อีกหน่อยบนล็อกก็จะเป็นแม่สีเรือน
อ่า
ทำอาหาร
มี มีสเปคลูกเขยไหม
โอ้ลูกเขยเหรอเอาตามใจเขาดีกว่า
อ่า
สเปคแม่ไม่มีเพราะแม่ไม่ได้อยู่กับเขาอีกหน่อยแม่ก็ต้องจากเขาไป
อืม
ไม่ถามป้าเหรอ
เออ
อ่ะป้าอยากมีสเปคลูกเขยแบบไหนไหม
สูงขาวอวบ
ก็เหมือนคนที่แล้วเลยดิ เอา ถ้าเกิดสมมตินางแต่งงานปุ๊บเนี่ยแม่จะรู้สึกยังไงสมมติถ้านางแต่งงานจริงๆอ่ะ
แม่ก็ภูมิใจดิเออลูกมี
อืม
เออ
คู่มีคู่ครองดูแลช่วยกัน
ป้าบอกว่า
อืม
ดูแลไป
รีบๆเอาไปเลยไม่หมดภาระ
พูดแล้วนะทุกคนเป็นพยานนะว่าไม่เลือกไปเลย
รีบเอาไปเลย
เออแม่ไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่าทุกวันนี้เยรอดเองอ่ะนางก็แข็งแรงขึ้นแล้วด้วย
มี
แล้วก็มีคนรอบตัว support ที่สำคัญเนี่ยมีประกันที่เข้ามาโอบอุ้มทุกไลฟ์สไตล์ทุกรูปแบบครอบครัวซึ่งในอนาคตเยรอดเขาก็จะมีครอบครัวของตัวเองอารมณ์ถึงหนูด้วย
ใช่ ใช
จริงด้วยเหรอมี่ประกันเข้ามา support ด้วยเหรอ
ใช
ใช่ค่ะหนึ่งซ้ำ
่
คือคือสมัยก่อนเนี้ยเขาถือว่าคนที่แบบสืบสายเท่านั้นที่จะรับ
เออ
เออใช
ผลประโยชน์ได้
ใช่ตอนนี้นะคะ
่
Prudential เนี่ยต้องบอกเลยว่าเขาเป็นแบรนด์ที่ทำให้ประกันเนี่ยเข้าถึงง่ายเออ
ใช่คือทุกคนด้วย
ใช่เขานึกถึงทุกคนในการออกแบบผลิตภัณฑ์ประกันออกมาเนาะ
ใช
ให้คุ้มครองแบบว่าทุกคนทุกไลฟ์สไตล์ทุกรูปแบบครอบครัว
่
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวแบบไหน อ่ะจะชายชายหญิงหญิงเป็นแบบว่ารูปแบบความรักแบบไหนจะเป็นบุตรบุญธรรมจะเป็นพ่อแม่บุญธรรมอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม เออ อืม
อู้ได้หมดเลยเหรอ
ก็สามารถได้รับผลประโยชน์จากประกันนี้ได้อืม
ได้หมดเลย อืม
เพียงแต่คุณต้องระบุว่าใครเป็นผู้รับผลประโยชน์
ใช
เออ่ใช่คุณแม่อืมเพราะว่าทาง
นี่ข้อสำคัญข้อสำคัญ
Prudential นะคะไว้ใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเขาทุกตัวเนี่ยออกแบบมาเพื่อทุกรูปแบบครอบครัวทุกความหลากหลายจริงๆนะคะ
เออ จริงเราเชื่อกันจริงๆ
คือชอบมากเพราะว่าเป็นจุดยืนที่ค่อนข้าง
ชอบมาก
relate กับพวกเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะคะที่กำลังดูอยู่เนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยในอนาคตอ่ะเธอเนี่ยจะต้องเติบโตไปมีครอบครัวในรูปแบบของตัวเอง
พวกเราจริงๆใช่
ก็ให้นึกถึง Prudential ได้เลยว่าจะทำให้เธอเนี่ยใช้ชีวิตอย่างแบบไร้กังวล
เขาอุ้มจริง
ใช่เนาะ อ่ะวันนี้รู้สึกยังไงกันบ้างคะกับรายการตีท้ายทอย
ๆอ่าฉันก่อนเนอะฉันจะย้อนไปความหลังแบบเออเราโตมันด้วยความรักความอบอุ่นจริงๆ
อืม
คือที่บ้านอะ support จริงๆพอมองย้อนไปปุ๊บแบบทุกมุมในบ้านอะมันมีความทรงจำเด้อ
เออแต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันล้วนดีเสมอ
ที่ไม่ดีคือเพื่อนมาวันนี้เอาที่ไม่ดีคือมีเพื่อนมาวันนี้
ไอ้นะ ตีท้ายทอย
ว่าเอา
เอา ตีแม่ทำไมอ่ะแล้วความทรงจำเกี่ยวกับบ้านนี้ของป้าป้ายังไงบ้างที่ที่มาวันนี้
เออ
หลังนี้ก็เหมือนว่าป้ากับแม่ได้มาซื้อแล้วก็ให้สังคมกับลูก อย่างน้อยเนี่ยบุญรอดก็ได้มาออกกำลังกายว่ายน้ำเล่นฟิตเนสได้ขี่จักรยานได้ตีแบด
เออ อืมมีห้องแต่งหน้าแสงธรรมชาติให้พวกเราเล่นเดบิวต์
เลย
อ่ะแม่รู้สึกยังไงบ้างวันนี้
แม่ก็บอกว่าเออได้มีความรู้เกี่ยวกับอะไรที่มันใหม่ๆแปลกๆเช่นประกันมันได้ความรู้เพิ่มเติมเนาะ
เช่น อืม
เออ
สิ่งที่แม่ไม่รู้ซึ่งมันมันเปลี่ยนแปลงจากสมัยก่อนมามากแล้ว
อืม เออทางเลือกของประกันที่มันหลากหลายมากขึ้นใช่ไหมจริงๆแล้วหนูมาหลายครั้งอะไรเงี้ยเพราะ
อ่าใช่ใช่
เออ
ว่าแม่ระดากับป๊ากับบุญรอดก็จะชอบชวนมาอะไร
ชวนมา
ชวนมา
อย่างเงี้ยแบบสนุกมากเพราะว่าแบบเป็นมุมตำนานหลายๆอันฉันก็เพิ่งรู้วันนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันทั้งๆที่สนิทกันมาสิบปีอะไรอย่างงี้อ่ะสุดท้ายนะคะถ้าเกิดเพื่อนๆทุกคนนะคะที่กำลังดูอยู่ตอนนี้นะสนใจประกันนะคะที่ตอบโจทย์ครอบครัวที่แบบหลากหลายอะไรอย่างเงี้ยตอบโจทย์ทุกรูปแบบครอบครัวก็ให้นึกถึง
เออ
Prudential ด้วยนะคะเพราะว่า Prudential นะคะดูแล
ดูแล
ดูแลความ
ความ
ความ
สุขให้ทุกความต่าง
สุขให้ทุกความต่าง
ปังมาก
เออพวกเราทั้งสี่คนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วกับรายการตี
เออ ตีท้ายทอง
โอ้ย
ท้ายทอย
ว่า
ขอฝาก เอฟ ซี ทุกๆท่าน
เออ
กด Subscribe กดติดตามทาง Facebook YouTube ไลน์
YouTube
ติ๊กตอก
TikTok Instagram
เออ
Twitter
เออ
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครั
ครับบ๊าย
บ
บ๊ายบาย
บา ย บ้านนี้มีรองเท้าตรงไหนเหลือมั่งอุ้ยมีคุณรป
ดู
นี่มาพอดีเลย
ภเขามาทำ
สวัสดีครับผม
หนูเปล่าค่ะหนูเปล่าหนูเปล่าค่ะหนูมาดูมึงเป็นเจ้าของบ้านมึงเปล่าอะไรล่ะ
เบอร์ อ๋อ
Poocao Channel
บุญรอดก็ช่วยจัดสวนบางทีบุญรอดก็ช่วยรดน้ำต้นไม้เวลามา
อืม อยากช่วยไหมในความเป็นจริงแล้ว
ไม่ได้ช่วย
ไม่อยาก
ป้าบอกไม่ได้ช่วยเลย
ช่วยช่วยช่วย
อยากมีไวเลสตรงนี้กูจะแบบ
เนี่ยเดี๋ยว